ไอ้พี่ Morgan มีระบบอะไรมาใหม่วะพี่
ฮะ นี่ไม่รู้จริงๆหรอกครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่จะมานำเสนอให้ดูนะครับ ระบบแรกเลยมือถือ ที่สามารถโทรออกได้เหมือนโทรศัพท์ของจริงไปเลย และการเรียกรถพยาบาลที่แสนจะง่าย และเรียกตำรวจ และก็ แท็กซี่ สามารถที่จะสั่งอาหารได้อย่างง่ายดาย และเรียกช่าง และที่สำคัญสามารถที่จะดูราคาสินค้าปัจจุบันอันไหนขึ้นไหนลง และมี จี พี เอส ในโทรศัพท์อีกด้วย และที่สำคัญเลย สำหรับไอ้พวกที่ชอบเกรียน และคนที่อยากแก้แค้น
มีฟังก์ชันสั่งฆ่าด้วย ระวังเอาไว้นะพวกเกรียน <laughs>
<laughs>